กุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งอะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ สาวซื้อมาจากโรงงาน กินไหมกินไม่หมดหรอก ไม่หิว ไม่หิวกินไม่หมดหรอก สองคำแค่นั้นละมั้ง อันนี้กินได้เนี่ยเนี่ยกินได้แตงโมนี่กินได้ ชิมแล้วว่าหวานเจี๊ยบเลย แตงโมไหมหวานเจี๊ยบเลย อันนี้กินได้ แต่ว่านี่สงสัยจะกินสัก ไม่กี่คำหรอก เดี๋ยวหลานชายช่วยกิน หนูมากุ้งไปเร็วยายไม่กินละกุ้งอ่ะ หนูครับ ครับ มากุ้งแล้วลูกลูก เดี๋ยวมากุ้งเร็วยายไม่กินหรอกลูก ยายกินแค่แตงโมเนี่ยกินแค่แตงโมก็กินเส้นสองคำ <laughs> อย่าทายอ่ะมากุ้งไปหยิบกุ้งไป หยิบไปเลย หยิบไปเลยยายไม่กินหรอก เคี้ยวไม่ออกหรอกเจ็บอ่าน้ำจิ้มไหมน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มไปนั่นน้ำจิ้มนะเนาะน้ำจิ้มนะลูกนะในทุ่งนะ น้ำจิ้มไปยายเอาแตงยายกินก็แตงเนี่ย ยายกินก็แตงก็ได้ยายไม่กินกุ้งอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ปากมันก็กินอะไรไม่อร่อย ปากก็กินอะไรไม่อร่อยเลย มีแต่แตงโม อืมมีน้ำ น้ำแก้วน้องเจด แก้วน้องเจดให้มา ใส่น้ำแข็งนิดหน่อยบางทีก็โซดาบางทีก็น้ำโซดาน้ำแดง ใส่น้ำแข็งบางทีก็โซดาน้ำแดงอันนี้กินแตงโม น่าเบื่อน่าเบื่อนะกินข้าวไม่ได้ คลิปนี้ก็ แค่นี้แล้วนะ สองนาทีคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วนะไม่มี ไม่มีอะไรจะถ่ายก็ ขอถ่ายแบบนี้แล้วนะใครเข้ามาดูก็ ขอบคุณจ้าขอให้โชคดีขอให้ ให้รวยให้รวย ถูกหวยหวยก็ถูกยากยาก หวยก็ถูกยากยาก ทีนี้แหละอะไรสวัสดีจ้า